เรียนอาจารย์ประจำรายวิชาที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาวอรุณรัตน์ สุกค้าค่ะ รหัสนักศึกษา สองหนึ่งแปด นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาร่วมกิจกรรมที่ เจ็ด ในรายวิชาภาวะผู้นำทางการบริหารการศึกษาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาพูดในเรื่องการเชื่อมสัมพันธ์ร่วมมือในการจัดการศึกษาค่ะ ซึ่งอาจารย์ก็ให้ถอดบทเรียนในเรื่องการดูคลิปวิดีโอเรื่อง Community School การเรียนแนวใหม่ของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะก็ได้ถอดบทเรียนออกมา เมื่อได้ชมแล้วก็สามารถถอดบทเรียนออกมาวิเคราะห์ใน สาม ประเด็นด้วยกันค่ะ ประเด็นแรกนะคะก็จะพูดในเรื่องของชุมชนมีความสำคัญอย่างไรในการจัดการศึกษาค่ะ ค่ะ ต้องบอกก่อน ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะว่าชุมชนและโรงเรียนเป็นสิ่งที่ต้อง อาศัยความร่วมมือกันเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าถ้าโรงเรียนนะคะกับชุมชนมีความ ไม่อาศัยความร่วมมือกันส่งผลไปถึงนักเรียนหรือตัวเด็กๆในชุมชนได้นะคะ ดังนั้นค่ะ โรงเรียนก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้ปกครองหรือชุมชนในการมีส่วนร่วมในการจัดทำในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรในตัวของผู้เรียนหรือแม้กระทั่งนะคะ ด้านการสนับสนุนด้านทรัพยากร ในโรงเรียนด้วยค่ะ และโรงเรียนนะคะก็ยังต้อง ต้องส่งเสริมหรือให้ความรู้ให้กับผู้เรียน ให้กับเด็กๆในชุมชนเพื่อให้เด็กๆนะคะ มีความรู้ที่สามารถไปประกอบอาชีพหรือมีทักษะในการใช้ชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองส่วนทั้งโรงเรียนและชุมชนก็ต้องมีส่วนสำคัญด้วยกันอย่างมากค่ะ ที่ต้องมีส่วนร่วมด้วยกันเพื่อตัวเด็กๆในชุมชนและโรงเรียนนั่นเองค่ะ ส่วนประเด็นที่สองนะคะ ในเรื่องของได้รู้อะไรบ้างจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อนำมาเชื่อมสัมพันธ์ในชุมชนในการจัดการศึกษานั่นเองค่ะ คือสำหรับวิดีโอนะคะ เรื่อง Community School นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ การมีส่วนร่วมของ ชุมชน ผู้ปกครองมามีส่วนในการจัดการเรียนการสอนของ ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนนั่นเองค่ะ เพราะว่า Community Community School นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของครูผู้ปกครองและคนในชุมชนมีส่วนในการบริหารโรงเรียนค่ะ ซึ่งหลักของการบริหารนะคะ ก็จะมีอยู่ สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ก็จะมีในเรื่องของโรงเรียน สอง ก็คือพื้นที่ และ สาม ก็คือผู้ปกครองหรือชุมชนค่ะ ซึ่งนะคะ ถ้าเรานำมานำมาปรับหรือ มาใช้ในโรงเรียนหรือสถานศึกษาของเรา ก็เป็นส่วนที่ดีมากค่ะ เพราะว่าในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าโรงเรียนที่สอนหรือมีการบริหารจัดการแบบ Community School นี้นะคะ คือเขาจะมีให้ผู้ปกครองหรือชุมชนเข้ามาในส่วนของเรื่องการบริหารในการดูแลเด็ก ไม่ว่าจะเป็น การพัฒนาในเรื่องของด้านความรู้ในเรื่องของด้านจิตใจ เรื่องของร่างกายให้แข็งแรงและการความพร้อมในเรื่องของการเรียนของเด็กๆในโรงเรียนนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนนี้นะคะ จากที่เคยเป็นเด็กอ่าเด็กเกเรก็สามารถปรับมา มาเป็นเด็กที่น่ารักได้ก็คือ เพราะว่าเราอาศัยความร่วมมือจากผู้ปกครองในการดูแลเด็ก และผู้ปกครองก็จะ มาตอบคำถามหรือตอบแบบสอบถามที่โรงเรียนได้จัดทำขึ้นมา และให้คุณครูได้ทราบถึงปัญหาที่ทำให้เด็กมีพฤติกรรมแบบนั้น สามารถทำให้ครูได้มาปรับวิธีการสอน หรือประชุมเพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหานั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะ เป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กๆนะคะ มีความรับผิดชอบมากขึ้น มีให้เด็กนะคะ มีรู้จักหน้าที่นะคะ แล้วก็ยังมีส่วนให้เด็กนะคะ ดึงศักยภาพตัวเองในการเรียนหรือในด้านต่างๆออกมา ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนหรือทักษะด้านกีฬาหรือด้านอื่นๆที่เด็กๆอาจจะยังไม่รู้ตัวเอง คือให้เด็กๆได้รู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น และยังยังมีเรื่องของ ผู้ที่ยังมีในเรื่องของผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆอีก อันนี้คือในส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ดีมากจริงๆค่ะ ในเรื่องของคลิปวิดีโอนี้นะคะ ค่ะสำหรับประเด็นที่สามนะคะ จากบทเรียนนี้นะคะ ให้วิเคราะห์สภาพของสถานศึกษาของตนเองนะคะ ที่ทำงานอยู่แล้วนำมาเป็นแนวทางในการเชื่อมสัมพันธ์ของชุมชนกับสถานศึกษาตนเองนะคะ ซึ่งขั้นตอนของการเชื่อมสัมพันธ์ของชุมชนที่จะสามารถ ถ้าเราจะนำมาเป็นแนวทางจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็คืออย่างแรกเลยคือเราต้องมีการพูดคุยหรือมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนค่ะ คือเราต้องมีหนึ่งนะคะ คือเราต้องมีการประชุมหรือ พูดคุยกับผู้ปกครองบ่อยๆ คืออย่างแรกเลยคือเราต้องทำแบบสอบถามขึ้นมาอ่าเหมือนจากคลิปวิดีโอคือเราต้องทำแบบสอบถามขึ้นมาก่อน เพื่อให้ทราบถึงปัญหาหรือพฤติกรรมของเด็กๆที่มีปัญหาหรือไม่มีปัญหาก็ได้ เพื่อให้เราได้ทราบถึงความคิดเห็น ความผู้ปกครองให้ทราบถึงความคิดเห็นของชุมชนที่อยากเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาการเรียนการสอนหรือพัฒนาหลักสูตรนั่นเองอ่ะเมื่อเราทำแบบสอบถามเสร็จแล้วเราก็นำแบบสอบถามหรือที่ผู้ปกครองตอบหรือชุมชนตอบนั้นนะคะ มา มาประชุมในกลุ่มของผู้บริหารหรือคุณครูในโรงเรียน เพื่อนำแนวทางนั้นมาจัดทำเป็นหลักสูตร หรือแม้กระทั่งเป็นการจัดกระบวนการเรียนการสอนในห้องเรียนหรือชั้นเรียนของตนเองค่ะ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาตัวผู้เรียนนะคะ และอันดับที่สามค่ะ คือ อันนี้เป็นสิ่งที่ชอบในวิดีโอมาก คือการหาคุณครูหรือผู้ที่มาสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆได้ เพื่อให้เด็กๆเห็นตระหนักถึง การเรียนเพื่อให้เด็กเห็นว่าการเรียนมีส่วนสำคัญมากในการพัฒนาตนเอง เพื่อให้เด็กๆโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพหรือศักยภาพที่ดีได้นั่นเองค่ะค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือนำ นำ แบบสอบถามหรือ การแก้ปัญหาทุกอย่างมาประเมินตัวของผู้เรียนเองเลย คือเรามาวิเคราะห์หรือประเมินให้คุณครูมาวิเคราะห์ประเมินในตัวผู้เรียนว่าเมื่อเราทำแบบนี้แล้วเด็กนะคะ เกิดศักยภาพตัวเองมากแค่ไหน สามารถแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเด็กได้ไหม ถ้า คือเด็กๆสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เด็กๆเป็นอยู่ได้ไหม หรือพฤติกรรมที่เด็กๆอาจจะไม่ดีปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะ ซึ่งซึ่งโรงเรียนหรือสถานศึกษาต้องมีส่วนสำคัญมากในการดูแลพฤติกรรมและการเรียนการสอนของเด็กนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ โรงเรียนและชุมชนนะคะ จึงมีส่วนสำคัญมากในการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา ถ้าโรงเรียนไม่มีชุมชน ก็อาจจะไม่เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์แบบได้ หรือชุมชนที่ไม่มีโรงเรียนอาจจะเป็นชุมชนที่ยังต้องการได้รับการพัฒนาของเด็กๆในชุมชนนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับการแลกเปลี่ยนประเด็นการเรียนรู้หรือถอดบทเรียนจากวิดีโอนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ